ทุกๆตอนเช้าของทุกวัน ไกรสอน ก็จะต้องคอยตื่นแต่เช้า เพื่อออกไปทำงาน ไกรสอนเรียนจบแค่ป.6 ค่ะ พออายุมากขึ้น เขาก็แต่งงานมีครอบครัว ครอบครัวของไกรสอนก็มีฐานะดีพอสมควร ไกรสอนได้แต่งงานกับสุรี แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองจะไปกันไม่รอด สุรีจึงได้ทิ้งลูกชายเอาไว้ให้กับไกรสอนคนหนึ่ง ทุกๆตอนเช้า ไกรสอนก็จะตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อออกไปทำงาน เขาขยันทำมาหากินทุกอย่างที่สุจริต ตอนที่ไกรสอนอยู่กับสุรี สุรีก็ไม่ทำอะไรเลย เพราะเธอรู้ว่าไกรสอนมีเงิน แต่ไกรสอนก็ไม่อยากให้สุรีฟุ่มเฟือยมากนัก เขาให้เงินกับสุรีเอาไว้ใช้จ่ายแค่ของที่จำเป็น แต่ถ้านอกเหนือจากนั้น เขาก็ให้เพิ่มได้อีก ถ้าของชิ้นนั้นมันจำเป็นจริงๆ แต่สุรีกลับไม่เป็นแบบนั้น ไม่ว่าไกรสอนจะให้เธอเยอะแค่ไหน มันก็ไม่เพียงพอกับสุรีเลย เธอใช้เงินเกินตัว โดยที่ไม่คิดว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง บางครั้งไกรสอนก็อยากจะให้สุรีเบาๆลงบ้าง เพราะถ้าหากว่าวันหนึ่งไม่มีเงิน มันจะลำบาก พอสุรีมีลูก เธอก็ยิ่งเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้น ถ้าเธออยากจะได้อะไร เธอก็จะเอาแต่ลูกมาอ้าง ไกรสอนก็ต้องยอม เพราะไม่อยากให้สุรีเครียด เพราะอาจจะกระทบกับลูกที่อยู่ในท้องของเธอได้ ไกรสอนก็ได้แต่ทำใจ เมื่อสุรีคลอดลูก ไกรสอนก็ได้ดัดนิสัยเธอ ปล่อยให้เธอเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวไปก่อน เธอจะได้ไม่มีเวลาออกไปหาเพื่อนๆ และจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน แต่ไกรสอนกลับคิดผิด สุรีทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอจึงทิ้งไกรสอนกับลูกไปตั้งแต่ตอนที่กล้ายังเป็นเด็กๆค่ะ หลังจากนั้น ไกรสอนก็เป็นคนเลี้ยงกล้าเพียงคนเดียว ถึงแม้ว่าไกรสอนจะเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียว แต่เขาก็เลี้ยงกล้ามาเป็นอย่างดี ในทุกๆวัน ไกรสอนจะคอยพูดกับลูกชายอยู่เสมอว่า แม่ของเขามีเหตุผลบางอย่างที่ทิ้งพวกเราไป แต่ความรักความอบอุ่น ไกรสอนก็มีให้กับลูกชาย และเขาก็เลี้ยงลูกชายมาเป็นอย่างดี ในทุกๆเช้า ไกรสอนก็จะพากล้าออกไปทำงานด้วย มันจึงทำให้กล้าซึมซับทุกอย่างมาจากพ่อของเขา พอโตขึ้น ไกรสอนก็คอยบอกคอยสอนลูกชายเป็นอย่างดี กล้า พอโตขึ้นมา เขาก็เป็นเด็กดีมาก ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะมีเงินมากแค่ไหน เขาก็ไม่อยากที่จะใช้ชีวิตให้มันสบายจนเกินไป พ่อก็มักจะสอนลูกชายอยู่เสมอว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเยอะแค่ไหน แต่ถ้าไม่รู้จักหาเพิ่ม มีแต่ใช้ มันก็จะหมดไป อีกอย่าง ถ้าเราไม่รู้จักความลำบากเลย ชีวิตเราก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะก่อนที่จะมีความสุขได้ เราก็ต้องรู้จักความลำบากก่อน พ่อก็สอนลูกชาย ยิ่งกล้าโตขึ้น กล้าก็ยิ่งเหมือนพ่อของเขามาก ระหว่างที่อยู่กับพ่อ กล้าเองก็คิดถึงแม่ ไกรสอนก็ไม่เคยสอนลูกให้เกลียดแม่ของเขาเลย ที่ทิ้งทั้งสองคนไป ไกรสอนกลับบอกให้กล้ารักแม่ให้มากๆ เพราะหล่อนคือคนที่มีพระคุณกับกล้าที่ได้ให้กล้าได้เกิดมา กล้าเองก็คิดถึงแม่มาก เขาอยากจะเจอแม่ทุกวัน ถึงแม้ว่าแม่จะแต่งงานมีครอบครัวใหม่ แต่เขาก็ยังรักและคิดถึงแม่ของเขาอยู่เสมอ พ่อครับ ถ้าวันหนึ่งกล้าได้เจอกับแม่ พ่อว่าแม่จะจำกล้าได้ไหมครับ กล้าก็ถามพ่อ พ่อเองก็ยิ้ม จำได้สิลูก แม่สุรีน่ะเขารักกล้ามากเลยนะ แต่แม่ก็ทิ้งพวกเราไป ผมเข้าใจทุกอย่างดีครับ แม่คงจะมีเหตุผลของแม่ ใช่ไหมครับพ่อ กล้าลูก ลูกอย่าโกรธแม่เลยนะ เดี๋ยวพอกล้าโตขึ้นมากกว่านี้ กล้าก็จะเข้าใจทุกอย่างเอง ไกรสอนก็คอยพูดปลอบใจลูกชาย ถึงแม้ว่ากล้าอยากจะเจอแม่ของเขามาก แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่า หลังจากที่แม่ทิ้งพ่อไป เขาไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เขาหวังแค่เพียงว่าขอให้แม่มีความสุขกับชีวิตใหม่ สักวันหนึ่ง เขาจะต้องตามหาแม่จนเจอให้ได้ พอเวลาได้ผ่านไป กล้าก็เรียนต่อที่มหาลัย กล้าเองก็ไม่อยากจะให้พ่ออยู่ที่บ้านคนเดียว เขาเป็นห่วงพ่อของเขามาก เพราะตอนนี้พ่อก็มีอายุมากขึ้นทุกวัน ในใจของกล้า เขาก็อยากให้พ่อวางมือจากการทำนา ทำสวนทำไร่ เขาจึงสอบเข้ามหาลัย และเรียนด้านเกษตรอุตสาหกรรม ขณะที่กล้ากำลังเรียนอยู่ที่นี่ เขาก็ได้รู้จักกับมิรา มิราก็เรียนคนละคณะกับกล้า แต่ทั้งสองก็จะเจอกันในคาบวิชาเลือก มิรามีฐานะที่รวยมาก เธอออกจะเป็นลูกคุณหนู ของใช้ทุกอย่างของเธอก็เป็นของแบรนด์เนมทั้งนั้น กล้ากับมิลามีฐานะร่ำรวยเหมือนกัน แต่การใช้ชีวิตของทั้งสองก็แตกต่างกันมาก ทุกคนมองกล้าเป็นแค่คนธรรมดา เพราะเขาไม่ได้หรูหราอะไร ในการแต่งตัวก็ปกติ เวลาจะไปทำธุระที่ไหน เขาก็จะชอบนั่งรถเมล์นั่งวินมอเตอร์ไซค์กับเดินมากกว่า ที่จะขับรถหรูๆออกไปข้างนอก พ่อของกล้าก็มีที่ดิน และมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพหลายหลัง พอกล้าย้ายมาเรียน เขาก็ได้มาพักอยู่ที่นี่ แต่กล้าก็ใช้ชีวิตชิวๆเหมือนกับตอนที่เขาอยู่กับพ่อที่บ้านนอก สิ่งที่กล้าทำมันจึงทำให้เพื่อนๆคิดว่า เขาเป็นเด็กบ้านนอกที่สามารถใช้ทุนสอบเข้ามาเรียนที่มหาลัยดีๆได้ ตรงกันข้ามกับมิรา บางวันเธอก็จะมีรถมารับมาส่ง บางวันเธอก็จะขับรถสปอร์ตคันหรูมาที่มหาลัยเอง กล้าเองก็เคยคิดอยากจะบอกเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆได้รู้ ว่าฐานะของเขาเป็นยังไง แต่เขาก็ปล่อยให้ทุกคนคิดไปตามแบบที่ทุกคนคิดดีกว่า เพราะถึงจะมีหรือไม่มี มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แค่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ พอถึงคาบเรียนวิชาเอก กล้ากับมิราก็จะต้องมาเรียนที่ห้องเดียวกัน ครั้งนี้อาจารย์ก็ได้ให้ทุกคนจับฉลากเพื่อแบ่งกลุ่มออกเป็น7กลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะมีแค่3คน แล้วให้แต่ละกลุ่มไปหาหัวข้อที่เกี่ยวกับวิชาเอกให้มากที่สุด แล้วนำมาพรีเซนต์งานที่หน้าชั้นให้กับเพื่อนๆได้ฟัง กล้ากับมิลาก็ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน มันอาจจะเป็นความบังเอิญมากที่ทั้งสองได้อยู่กลุ่มเดียวกัน ซึ่งมีนาเดียรวมอยู่ด้วย นาเดียก็เป็นสาวประเภทสอง และนาเดียก็สนิทกับมิรามากกว่ากล้า เพราะทั้งสองเรียนอยู่ที่คณะเดียวกัน กล้าก็เข้าใจดีว่ามิลาไม่ค่อยชอบเขาเลย แต่ตอนนี้ถึงจะไม่ชอบ แต่ก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่ดี เราดีใจนะ ที่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับเธอ กล้าก็ทักทายทั้งมิลาและนาเดียเพื่อทำความคุ้นเคยกัน เฮ้อ จู่ๆก็ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันซะอย่างนั้น แล้วนี่นายจะทำยังไงต่อล่ะ เวลาดีลงานนายจะมาทันเวลาไหม ฉันน่ะไม่อยากไปดีลงานที่ห้องแคบๆของนายหรอกนะ ทำไมไม่ไปดีลงานที่บ้านของเธอล่ะ มิลา บ้านของเธอน่ะหลังใหญ่ และยังมีที่กว้างๆให้นั่งเล่นอีกด้วยนะ ก็ดีนะ ฉันจะได้ไม่ต้องออกไปตากแดดข้างนอกด้วย เออ แล้วนายล่ะ ว่ายังไง ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นก็เอาตามที่ว่าก็ได้ครับ นี่กล้า ว่าแต่บ้านของมิลาน่ะนายรู้จักไหมล่ะ บ้านของมิลาน่ะรวยมากเลยนะหลังใหญ่ด้วย ถ้านายจะไปนายก็ต้องแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยล่ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ของมิราเขาจะหาว่าลูกสาวของเขาคบกับเพื่อนจนๆกล้าก็รู้สึกเสียใจ ที่เพื่อนๆมองเขาแค่รูปภายนอก เขาอยากจะบอกมิราแต่เขาก็เปลี่ยนใจ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมันจะดีกว่า กล้าก็คิดแบบนั้น พอถึงวันนัดดีลงาน กล้าก็มาหามิลาที่บ้าน บ้านของมิลาก็หลังใหญ่จริงๆด้วย เขาเดินตามแม่บ้านเข้าไปข้างในบ้าน กล้าก็ได้นั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก ไม่นานมิราก็เดินออกมา มาแล้วเหรอนายกล้า มิลาก็ทักทายกล้าแบบไม่เป็นมิตร เธอมองกล้าที่เห็นกล้าแต่งตัวแบบนี้ นี่นายแต่งตัวแบบนี้ ก็ดูดีเหมือนกันนะ ฉันว่ามันเหมาะกับนายดี แต่ผมรู้สึกอึดอัดมากกว่าครับ มันดูไม่เข้ากับผมเท่าไหร่ แต่ถ้านายจะมาที่นี่ นายก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ อย่างน้อยๆก็ให้เกียรติเจ้าของบ้านบ้างสิ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของนายนะ ถึงจะได้ต้องทำอะไรอะไรตามใจชอบได้ ผมทราบดีครับ ว่าผมเป็นใคร ดีแล้วล่ะ ว่าแต่นาเดียล่ะ ยังไม่เห็นมาเลย ทั้งสองก็นั่งรอนาเดีย แต่สุดท้ายวันนี้ นาเดียก็ไม่ได้มา มันจึงทำให้กล้ากับมิลาต้องช่วยกันทำงานอยู่แค่สองคน พอทั้งสองได้ทำงานด้วยกัน มันจึงทำให้ความรู้สึกของทั้งสอง เริ่มที่จะเปลี่ยนไป มิราเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในตัวของกล้า เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว กล้าสามารถดูแลและปกป้องเธอได้ ทุกอย่างที่มิลาเคยมีอคติกับกล้า ตอนนี้เธอก็เริ่มเปลี่ยนไป พอจะรู้ตัวอีกที มิราก็รู้สึกดีกับกล้าไปซะแล้ว จนวันหนึ่ง กล้าก็ได้พามิรามาที่บ้าน และพ่อก็ได้มาเยี่ยมลูกชายพอดี มิราก็รู้สึกแปลกใจ ที่กล้าพามาที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันก็ใหญ่พอๆกับบ้านของเธอ เธอแอบถามกล้าขึ้นมาเบาๆว่า กล้า แม่ของนายทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่เหรอ บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ เจ้าของบ้านคงจะรวยมากแน่ๆเลย กล้าก็หันมายิ้ม ที่ได้ยินมิราพูดแบบนี้ กล้าก็บอกกับมิลาว่า เขานี่แหละคือลูกชายของเจ้าของบ้าน และเขาก็ได้พาไปหาพ่อที่กำลังเก็บกวาดบริเวณบ้านอยู่ มิรามองดูพ่อของกล้า เธอแทบจะไม่เชื่อเลยว่า กล้ากับพ่อคือเจ้าของบ้านจริงๆ ตอนแรกก็แค่คิดว่ากล้าจะอำเธอเล่น แต่พอได้รู้จากปากของพ่อของกล้า เธอจึงเข้าใจ มิลาลองหันมามองดูตัวเอง ว่าเธอกลับกล้า มีฐานะดีทั้งคู่ แต่ทำไมกล้าถึงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ส่วนเธอทำไมใช้ชีวิตแบบหรูหรามากเกินไป จนกระทั่ง เมื่อเวลาได้ผ่านไป มิราก็เริ่มเรียนรู้ทุกอย่างจากกล้า และตอนนี้เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า